สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาดูสวนผัก จะมาคุยเรื่องผักงาม แต่ว่าไม่ได้งาม ไม่ได้งามอย่างเดียวนะคะ งามแล้วก็แมลงไม่รบกวน ทำไมเขาไม่รบกวนมันก็มีสาเหตุค่ะ มีที่มาที่ไปป้ากิ๊กทำยังไงผักงาม แล้วก็แมลงไม่รบกวน ตอนนี้ก็พูดว่าผักงามไว้ก่อนนะคะ ชมผักตัวเองก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวป้ากิ๊กจะพาไปดูว่างามจริงไหม ให้แฟนแฟนคลับนะคะ ช่วยดูแล้วก็คอมเมนต์ว่ามันงามจริงไหมหรือว่าไม่จริงป้ากิ๊กโม้หรือเปล่าว่าผักตัวเองงาม อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ อ่ะดูกระหล่ำก่อนนะคะ ดูใกล้ๆก่อนกันแล้วกัน นะเดี๋ยวค่อยพาชมสวนตรงนี้แล้วก็ข้างบ้านว่าผักป้ากิ๊กงามจริงไหมเห็นไหม ตัวเพลี้ยนะคะ ตัวหนอน ตัวแมลงต่างๆ ไม่มารบกวนไม่กัดไม่แทะไม่มีรูพรุน เห็นไหม ไม่ได้พ่นยาอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ เชื่อเถอะค่ะไม่ได้พ่นจริงๆค่ะ ป้ากิ๊กจะพ่นก็ต่อเมื่อแตงกวานะคะ แตงกวานี่ตัวเพลี้ยชอบมากๆ แตงกวาเนี่ยพอขึ้นมานิดนึงก็พ่นแล้วป้องกันไว้แล้ว แต่ว่าพวกนี้นะคะ ถ้ามาป้ากิ๊กก็จะพ่น แต่ว่าเขาไม่มาค่ะ สาเหตุที่ไม่มาดูแล้วนะคะ สันนิษฐานแล้วทั้งสวนเนี่ยป้ากิ๊กมาอยู่นี่เกือบจะสองปีแล้วค่ะ มิถุนายนนี่ก็สองปีแล้ว ไม่มี หอยมากินนะคะ หอยที่กินผักค่ะ ไม่เข้ามาในสวนแม้แต่ตัวเดียว แต่อยู่ที่อื่นที่ไม่ได้ทำน้ำหมักมานะคะ ไต่นี่ตามข้างกำแพงนี่เห็นเป็นตัวตัวตัวเบิ่มเบิ่มแล้วก็จับโยนออกไปที่เพราะไปอยู่ข้างคลองเนาะอยู่ที่อื่น แต่มาตรงนี้ไม่มีแม้แต่ตัวเดียว ถามบ้านอื่นเขามีนะคะ หอย คลองนั้นก็มีค่ะ ป้ากิ๊กสันนิษฐานว่า เขาไม่ชอบกลิ่นน้ำหมัก เพราะว่าป้ากิ๊กจะชอบทำน้ำหมักสารพัดนะคะหลากหลาย แล้วก็เอามารดผักเนี่ย หลากหลายตัวอ่ะเดี๋ยวค่อยไปรดดูตรงนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ น้ำหมักที่ป้ากิ๊กทำสารพัดอย่างนะคะ คือนึกอยากทำอะไรก็ทำหมด อันนี้ อี เอ็ม เนาะทำสองแกลลอนที่ให้ดูดูและใช้ได้แล้ววันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย แก๊สยังมีอยู่ ตัวนี้เป็นใบสะเดากับยาฉุนนะคะ แต่ว่าคลิปก็มีแล้วนะ ใส่อะไรบ้างก็ไปดูกันแล้วกันรู้สึกใบสาบเสือใบสะเดายาฉุนสามอย่าง เหลือแค่นี้ค่ะ ดมดูแล้วนะคะ ได้สามเดือนได้แล้วยังใช้ได้อยู่ ไม่มีกลิ่นเหม็น มีกลิ่นของยาฉุนกับใบสาบเสือแล้วก็สะเดารวมกัน ออกจะหอมด้วยซ้ำไปค่ะ ตัวนี้ก็ผสมน้ำไม่ได้พ่นนะคะ รดค่ะ ผสมน้ำรด ตามพื้นแปลงผัก ตัวนี้ น้ำหมักผัก พืชผักต่างๆนะคะ เป็นผักสด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วที่ไม่ได้หยิบมาก็จะเป็นสูตรสิบห้า อันนี้ก็สังเคราะห์แสง น้ำส้มควันไม้นี่ซื้อมานะคะ ที่จริงแล้วหมักมาหยิบมาไม่หมดหรอกมันเยอะ ฮอร์โมนไข่ก็มีนมสดก็มี อันนี้น้ำหมักสะเดาที่ซื้อมานะคะ แล้วก็อันนี้หมักประจำคือในครัวของเราเนาะ เศษผักนี่ขาดไม่ได้ค่ะ พอหมดถังนี้ก็หยิบถังใหม่มาใช้หมักต่อๆถังนี้เป็นแล้วก็ใช้อยู่ แล้วอีกถังกำลังหมักอยู่ในครัวนะคะ ก็หมักไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็สำคัญค่ะกลิ่นแรงมากเลยคล้ายๆกับเหล้า กลิ่นก็ออกอย่างนั้นนะคะ เวลาผสมน้ำป้ากิ๊กก็จะรด รดทั้งแปลงผักทั้งพื้นดินที่เดินนะคะ มันมีเยอะ พอใกล้จะหมดเนี่ยดำนี่ก็คือยกผสมแล้วก็รดเดินรดให้ทั่วสวนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นในสวนป้ากิ๊กจะไม่มีแมลงต่างๆมารบกวน อ่าอย่างวันนี้ก็จะผสมให้ดู สมมุติว่าจะผสมตัวนี้อ่าในครัวนะคะ ประมาณสี่ช้อนโต๊ะ สิบ น้ำสิบลิตรนะคะ อย่างเงี้ย ตัวนี้เอาไว้ผสมตัวอื่นหลากหลายนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็ประมาณสักสี่ช้อนเหมือนกันกะเอานะคะ เนี่ยป้ากิ๊กก็จะเอาไปรด เวลารดนะคะ อันนี้มันหนักก็เลยเอาบัวเล็กมาแบ่ง ก็ตั้งใจจะไม่ใส่หัวเพราะมันหนัก ไม่อยากยกของหนัก อายุมากแล้วเราก็เซฟตัวเองไว้ก่อน เนี่ยป้ากิ๊กขยันทำงานก็จริงแต่ของหนักๆป้ากิ๊กจะไม่ยกนะคะ เราก็เอารด รดอย่างนี้เลย ทั้งสวนเลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งสองครั้งจะรดสารพัดเลยแล้วก็สลับกัน อาทิตย์สองสามวันแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะคะ สลับกันอย่างเงี้ย รดอย่างนี้ก็ทั่วทั้งสวนเลยนะคะ อาจจะมีผีเสื้อมามีอะไรมาไข่ใส่พอเป็นตัว เป็นตัวหนอน เขาก็อาจจะไม่ทนกลิ่นพวกเนี้ย ก็เลยทำให้ฟักไข่ไม่เป็นตัว เลยไม่มีแมลงมารบกวนค่ะ ก็จะทำอย่างนี้ไปตลอด ทีนี้จะพาดูนะคะ อ่ะกล้องส่องเลยค่ะว่าผักงามไหม นี่ค่ะ ดูได้เลยนะคะ สวยมาก ไม่ใช่ว่าจุดนี้จุดเดียวเดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะ เนี่ย ทุกต้นเลยค่ะ สวยมากเลย อันนี้ผักกาดที่ป้ากิ๊กหว่านไว้มันแน่นกันเกินไป จะไม่ไหวละ จะไม่โตแล้วค่ะ เดี๋ยวคงถอนถอนออกแล้วล่ะ นี่ค่ะ อันนี้ชุดนี้ต้นเล็กนะคะ หกต้นนี้ต้นเล็ก หกต้นนี้ต้นใหญ่ เพราะว่าปลูกสองขยัก นี่ค่ะ ไม่มีเพลี้ย ไม่มีหนอน ถ้าหนอนนี่ก็จะเห็นเป็นรูพรุนไปหมดเลยเนาะ แต่นี่ไม่มีรูก็แสดงว่าไม่มีหนอน หลังใบไม่มีเพลี้ยขาวจั๊วะอย่างนี้นะคะ นี่คือผลดีของการใช้น้ำหมักสารพัดสลับกันค่ะอย่าไปใช้ตัวเดียว ถ้าใช้ตัวเดียวก็อาจจะ ชินกับกลิ่นนะคะ พอชินกลิ่นด้านหลังดูด้านหลัง ชินกลิ่นนะคะ เขาอาจจะปรับตัวแล้วก็สามารถที่จะอยู่ในสวนของเราได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้หลายตัวสลับกัน ให้เขาปรับตัวไม่ทันแล้วเขาก็อยู่ไม่ได้ สงสัยแบบถ้าเป็นพวกหอยนะคะเข้ามาในสวนป้ากิ๊กนะ ถ้ามาถึงแค่ประตูหน้าบ้านมันคงไม่มุดเข้ามาแล้วแหละ กลิ่นพวกนี้จะรดอยู่ตามพื้นดินรดไปหมดเลยค่ะ ดูใบขึ้นช่ายนะคะ ถ้ามีเพลี้ยมารบกวนตรงยอดนะคะ จะหงิกหงิกงองอแล้วก็ขอดเข้ามาหากันเป็นกระจุกนะคะ ถ้ามีเพลี้ย นี่เพลี้ยไม่มีเลยค่ะดูใบสิคะ สวย perfect มากเลยเห็นไหม สวยมากๆดูแล้วก็ชื่นใจค่ะ ผลจากการที่เราทำน้ำหมัก ไล่แมลงต่างๆสารพัดหลากหลายนะคะเราก็เปลี่ยนกันสลับกันไปอย่างนี้ อันนี้ เป็นสลัดที่ป้ากิ๊กเพาะไว้แน่นเต็มไปหมดแล้วค่ะ ไม่มีหนอนตัวเล็กตัวน้อยอะไรมารบกวนนะคะ เป็นผักกาด ผักกาดผักกาดหอม เรดโอ๊กนะคะ เนี่ยเต็มไปหมด แหว่งแหว่งนี่ก็คือหวานแล้วไม่ทั่วถึงเพราะว่าเขาเกาะกันเป็นกระจุกวันนั้นผักชีเพิ่งจะอันนี้ชีลาวค่ะ งอกละป้ากิ๊กมาหว่านไว้ ชีไทยนี่ก็มีอยู่ทุกมุมเมือง <laughs> อันนี้มีบ่อมีบ่อขึ้นมาแล้วค่ะ มีบ่อขึ้นมาแล้วอันนี้ลูกนะคะลูกเขาจะเขาเพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูนาค่ะ เพิ่งจะเริ่มทำกันสามกระชัง เดี๋ยวดูปูหน่อยสิอยู่ไหนเอ่ยโอ้โหออกไปเยอะแยะแล้วอันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยซ่อนอยู่ทุกที่แล้วค่ะ อยู่ตรงตรงนู้นค่ะ
ทับขา
โอ้ทับขาปูซะละ อันนี้เอื้อกันนะคะกับการทำผักอินทรีย์ผักอินทรีย์ในสวนป้ากิ๊กจะเป็นต้นผักกาดใบผักกาดผักอะไรก็จะเอามาให้ปูกิน ปูก็จะได้กินผักอินทรีย์ไปด้วยอันนี้ เขาเรียกว่าทำเกษตรครบวงจรเลย แต่ว่าป้ากิ๊ก อันนี้ให้ลูกเขาทำเพราะว่าป้ากิ๊กก็ทำสวนละ ก็ให้ลูกเขาหัดเลี้ยงไปทำไป เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ สามกระชัง ประมาณสักร้อยห้าสิบตัว คู่ละหนึ่งร้อยบาทนะคะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อันนี้ก็เลี้ยงไปก่อนช่วงนี้หน้าหนาวเพิ่งจะเริ่มเลี้ยงเดี๋ยวจะพาไปดูผักข้างบ้านว่าสวยจริงไหม ตรงนี้นะคะจุดนี้เป็นข้างบ้าน อันนี้ข้างบ้านส่วนหน้าบ้านมันมีหลายจุดค่ะ ดูแค่พอสมควรกันแล้วกันเนาะ อันนี้ผักปลูกไว้เก็บกินใกล้ๆกับครัวนะคะ ออกมาจากด้านนี้ด้านทิศตะวันตกค่ะ เห็นไหมคะ ผัก รดน้ำหมักทั้งหมดเลยค่ะ ไม่มีปุ๋ยอะไรเลย เนี่ยเพลี้ยไม่รบกวน เห็นไหม สวยไหมคะ ให้ดูว่ายอดเขา จะไม่มีเพลี้ยไม่เป็นกระจุก ไม่รบกวนทั้งนั้นเลย อันนี้ผักชี แล้วก็สะระแหน่นะคะ ที่จริงงามมากแล้วป้ากิ๊กตัดไปชำหมดเลย นี่ก็ตัดอีกค่ะ ตัดเอามาชำอีก ยาวไม่ได้ พอยาวก็ตัดเลยตัดชำชำพอมีรากก็เอาไปลงกระถาง นี่ตัดชำได้สองวันละ ก็เอาวางไว้จุดนี้แหละ ร่ม ร่มรำไร มาดูตรงนี้นะคะ เห็นไหม ผักไม่มีเพลี้ย ค่ะ หนอนไม่รบกวนทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ให้ดู ป้ากิ๊กไม่ได้โม้ น้ำหมักนะผักมันงามจริงๆ เห็นไหมคะ คอยสำรวจคอยดู ถ้ามีก็จะพ่น พ่นสารสกัดธรรมชาติของเราเนาะ ไล่แมลงสารสะเดาต่างๆด้วยค่ะ เห็นไหม ใบเป็นมันสมบูรณ์มากเลย จะไม่มีเพลี้ยมีหนอนรบกวน เนี่ย เห็นไหม อันนี้ ขึ้นช่าย ต้นกล้าที่ไม่ได้แยกออกไปก็งามอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีเพลี้ย เห็นไหม ถ้ามีก็จะเห็นเลยค่ะ ยอดก็จะเป็นห่อเป็นกระจุกกระจุกกระจุก เนี่ย อันนี้ เห็นไหมคะ อันนี้ไม่ได้ย้ายไปปลูกบล็อกโคลี บล็อกโคลีอันนี้นะคะ ก็ไม่มีเพลี้ยไม่มีหนอนเห็นไหม ปกตินะเพลี้ยหนอนจะชอบพวกเนี้ย แต่ถ้ามาอยู่สวนป้ากิ๊กมันไม่มาใกล้ละ ตัวเพลี้ยตัวหนอนตัวแมลงต่างๆ จะไม่ใกล้ละ ผักบุ้ง ต้นอวบใหญ่ อันนี้สวยมากเลย บีทรูทค่ะ บีทรูทเป็นหัวละ นี่ค่ะ อ่าส่องดูหัว เป็นหัวแล้วนะคะ บีทรูท สองกระถาง สองตะกร้า สวยมาก ใบกินได้นะคะ บีทรูทกินเป็นผักสด เนี่ย เอาไปแก้มน้ำพริก กินกะลาบน้ำตก ได้หมดทุกอย่าง ไปทำน้ำปั่นเพื่อสุขภาพก็ได้ค่ะ บีทรูทได้ทั้งหัวทั้งใบนะคะ คุณค่าทางอาหารมากเลย เป็นไงคะ ผักในสวน เอาแค่นี้ก่อนกันแล้วกันเนาะ คลิปจะยาวก็ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าตัวหนอนตัวแมลงไม่เข้าสวน ถ้าเข้าก็จะเห็นละ เพราะว่าดูเกือบทั้งหมดละ ด้าน ด้านหน้า หน้าบ้านนะคะ อันนี้ข้างบ้าน แล้วด้านหน้าด้านโน้นอีก เอาไว้เที่ยวหน้าจะอัปเดตให้ดูแรดิสของป้ากิ๊กปลูกไว้หลายกระถาง ประมาณสักหกเจ็ดตะกร้า แรดิสเป็นหัวแดงๆแล้วค่ะ ว่าจะทำคลิปยาวๆตั้งแต่เริ่มต้นเพาะเมล็ด จนโตจนเข้ามีหัวให้ดูนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก่อนกันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้กันแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ